อยู่
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อจ้ะเด้อสวัสดีพี่ป้าน้าทุกท่าน มื้อนี้เฮาอยู่เฮือนคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ไปทางใด
ตำสองหน่วยบ่บ้า
<coughs> หึตำหน่อยเดียวหั้นแหล้วใส่หัวหอยนำ สิกินซุ่มกันพี่น้องพามสุกๆกับเจดำแล้วก็ ป้า ว่าที่ไปขุดมันนำหั่นแหละพี่น้อง
อืม
ตำซุ่มกันใส่ใส่หอยเชอรี่
ตักมาตักมาเป็นไง
เอา มีการตายนำอีก จักอิหยังตายดอก ว่าโทรศัพท์ จักเพิ่นว่าเอากับไผพามสุกๆก็ได้พู
ก็บอกสาวน้อย
สวัสดีครับ แทนเอ้ย
ดมดม
แทน
ดมขนมดมขนม
โอ้ยได้แต่ดมบ่ลูกกินบ่เป็น
บอก
เอ้าได้ได้ผู้สาวมาเล่นน้ำบาดนี่ ห่านห่าน
สวัสดีป้าลุง
อืมใส่สีชมพูลูกคอย
เวิง
แทนเอ้ย มาห้ามเขามาหยังเขามาเล่นน้ำยาบ่ เจ้าแม่เป็นต้มหอยให้ หอยเชอรี่เอาตาแล้วก็เอาไข่มันออกพี่น้อง ถ้าบ่อย่างนั้นนะ
เบื่อ
เช่แต่แตด
เมาพี่น้องบ่แม่นเบื่อดอกมันเมา
บ่แม่นเบื่อเมา
มันเน่าแล้วนะ
พอน้องที่แท็กไปมื้อนั่นแหละพี่น้องก็ซื้อมา
เฮา กินตามันกับไข่มันน่ะมันเมา
สิบพันกีบ ต้มบ่ได้เบิดดอกย่างอยู่ในซ้ำนี่ก็ย่างอยู่บักหลายเติบ
จังเย็น
แถวเฮาบ่มีดอกหอยเชอรี่เนี่ยสิมีตั้งแต่เมืองอันพู้นแหละ
มีได้น้องลุงสั่งนี่น่ะ
มีหม่องเดียว
เอาก็คงขยันมาปล่อย
หากน้องเราเลี้ยงเนาะว่าพื้นนะ <laughs> อืมเราเอามาปล่อย อืม
อยู่เลยปล่อยน้องเฮาเนาะ
เอาเอาเอาขี้เอาหัวมันกับขี้ลงกระซ้ำมาเลยป่ะ
เดี๋ยวเฝ้านะ
บ่กล้าดอกนะหน้านี่นะ
เมื่อไรยังเอาออกบ่ อื้อหือหัวใหญ่อะดีเนาะ เราเบิ่งพามสุกๆสิกินตำหอยเชอรี่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ในไซส์แหละอันนั้นน่ะ สิใส่กาบมันน่ะสิเอาใส่ใส่กาบเอาแล้วก็มักมักใส่หัวจิ้งไก่แล้วก็ไปย่างก็แซ่บ
ยิ้มยังน้อยจับสันจับสันโลดฮะ
เจ๊ดำกรัง
โอ้ยมีดก็ได้
เสื้อมะฮุงไปซื้ออยู่กลางบ้านสองหน่วยหาพัน
มันเป็นอะไรเบอร์
ขีดใส่ปากโขกมันติเฮ้ย รอแซ่บน้ำกันพี่น้องเอ้ย
เด็ดน้ำแต่นั่นแท้
โอ้ยหึนเด้หึนเด้ไปส่งตากะโล ไปเบิ่งผ้ามันกับหลาน เก็บบะเขือขนมาตำใส่ หมักหุ่งกับหอยเชอรี่พี่น้อง นี่ ตอนนี้อุ้มน้องแทนอยู่ ตอกเด็ดไว้น้ำกันตอกเด็ดไว้น้ำกันหึนเด้ เส้นแซ่บ เส้นแซ่บแม่เฒ่าเอ้ย บะเขือนี่แหละต้นห้องแม่เฒ่าเฮือนใกล้ๆนี่แหละ
นี่นี่
มีหยังก็กินนะเพิ่นคู่ขาบพี่น้อง
หน่วยเรื่องมันได้จังแซ่
ถ้าเฮือนใกล้ อ่าเหลืองเต็มต้นอยู่
เก็บลงเก็บ
อันนี้คือมะเขือขนพี่น้อง
ตำหมกลูก
จักฝั่งไทยจักพี่น้องเอิ้นอีหยังเด้อพี่น้องเฮาก็บ่จักคือกัน
แม่ก็
มันเป็นขนในหมากมันแล้วก็มีมีหนามคือมะเขือขื่นหั้นแหละพี่น้องแต่มันเป็นขนในหมากมัน
โอ้ยแตกครับ
แดดพาร้านเมื่อก่อน ลามายังมันแดดนะ
สวัสดีป้าลุง
<coughs> เมื่อก่อน
เก็บมะเขือคนไปตำ
เออเออพาน้องเมื่อก่อนแดด เอาแดดแห้งแดดแห้งดุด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 
เออน้าแม่ไปอยู่
พามจะเป็นเจ้ามืออีกแล้ว
เจ้ามือ
เจ้ามือแล้วก็เจ้าเลียมือนะบ่
อื้อหือ
ไปอย่าไปนำพา
ตำมักพริกนะตำแบบนี้เด้อพี่น้องมันจังบ่เผ็ด
ตำตำอัน
บ่ให้แหละ
บ่ต้องแหลกเอาแบบสร้างเหยียบรถ
ไปมาในเธอ
คือบ่เด้
บ่ได้เซาตีนเซามือ
แม่นบ่
แล้วจะว่าบ่เซาเนื้อใดล้างมือมันแสบ
งามงามงาม
เขือคนก่อนนะครับ
น้ำตาลลง แป้งนัวลง โอ้ยตื่นเด้
โอ้ยตื่นเด้ขี้หมูชวน
อีดอนมาแต่หน้าผากมึงตายอยู่มื้อนี้
ตัวเองแหละตาย
<laughs> อ้าวอย่าว่าเด้เสียงรถจักรไกลทางจะตื่นเอาหินใส่อะไรก็ได้กว้าง ผงชูลงไป พออยู่บ่ อ่าอ่า โอ้โห ถามมาเครือคนก่อน
ตำนะบ่ได้เซาตีนเซามือ
พา พามชูสกน้ำลายประสาทปาติอันนี้เมียเพิ่นซอ อามีตาตา นี่ล้างแล้วมันก็สิเป็นอันนี้พี่น้องมะเขืออย่าคือหมักตะกบนี่เนาะป่าเนาะ
มะเขือเอิก
อย่าคือหมักกะทัน มะเขือเอิกบ่
เออเขาเอิ้นมะเขือเอิก
ทางเฮาน่ะเอิ้นมะเขือขน แต่
มันมันหมากน้อยเขือเอิกเนี่ยโอ้ย
ฝั่งไทยจักเอิ้นอะไร มะเขือเอิกบ่เออซั่นบ่ เฮาเพิ่นเอิ้นเขือขนเนาะ ป้าหัวหอยหั้นนะ ใหญ่อีหลี ผ่าครึ่งบ่คือบ่เอาสี่ครึ่งหน่วยหนึ่ง
โอ้ยไปมาตาก
บ่ใหญ่โพดติ
มันหมากน้อยๆ
ตากไว้ใช้กันยามันบ่แห้งบ่
เอาหอยลงบัดนี้เอาหอยลง
เอาลงปอบกันรุนแหลกกับมันนั่นนะ
เออเอาหอยลงเอาหมักหมักหุ่งลง ล้างแล้วมือนะพาม
โอ้โหจนเขาออกแล้ว
ตายาเรากินขี้มือตัวเองก็กินกันเบิดซุคนน่ะ
อืม
ก็ย่าย้อนขี้มือนี่แหล้วว่าบ่
ไว้
เลี้ยงลูกก็ได้พะนะ <laughs> ขี้แขวนำอีก <laughs> เอาหอยลงเลยแม่
เดี๋ยวโยกมันขึ้นมาก่อน
ทำสุกๆเป็นเจ้ามือมื้อนี้
ลายเฮ้ยใส่เด้อ
อืมมีแต่นี้บ่
ลายตรงไหน
อืม
โอ้ยมันตกจนเงินจะเม็ดเลย
นะ
ตกจนเงินจักเม็ดแล้วมีเท่าตั้งบ่ได้กินดอก
โอ้ยมันหัวใหญ่อยู่
นั่นๆนะในเคียงนะ
นี่นะนี่ในเคียงนี่
อืมอืมเอา ลงทั้งขี้ทั้งควยมัน ไม่ได้สอพะนะโอ้โหโคพี่น้องเอ้ย
ผักเกษตรมาใส่อีก
ผักเกษตรนะ
ตำป่า
มันอันนั้นแล้วมันเถาเลยหากินหยอดได้อยู่เด้อเฮา
โอ้ยหาแนวขวดแน่ตำน่ะก็ได้เว้ย วิ
จากตำบ่หานะคือจับปะจับดูโขกสิ
ตกง่อยบ่ได้
โขกตกลงปู้พี่น้องแต่สิว่าส้มน้ำหนาเอาซั่น
ทั้งคนทั้งตู้
ตกลงบ่ได้กินทั้งเพิ่นทั้งโต
สองคนผุดคุ้มโคกก็ได้
อืม
เพราะว่าให้ยุกินแน่นคือ
อ้าวแซ่บ
สองคนกลุ่มโขกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่ทันได้ซีมซ้ำ
แซ่บแล้วนะ
อ่ะซีมก่อนได้บ้างโอ๊ย
บ่วง
อืม
สดบ่ได้แต่จองมันใหญ่โพด
สดจองอีแหละ
บ่ได้ก็จำเป็นหรอวะ หาบ่วงบ่เห็น
<laughs> อ่า
พอนะบัง
อืม
พอ
ไม่ทำลายแตกเด้ ใส่ตัวนี้เลยปะ ทำลายเหี่ยทำลายเหี่ย
บุเพชรบุเพชรพอดี
พอดีกันเพชรลายผัดไม่เถา เรากินนำ อ่ะความโคกบัน
ยายกินข้าวห้ำ
โอ้ความโคกความโคกพี่น้อง
ลุกลุก
อืมหน้าตาบักตาบักหง
ปลาตัวเสียงขูดโขก
ไว้ให้หมูห้ามเล่นไว้ให้หมูห้ามเล่น
ขี่ขู่คู่เป็นขู่คู่
อืม แล้วแต่
สั่งเลยแทน มายกมาใส่พี่
เอาติ้วข่าวมาลูก
ยังกูเป็นโคโคแขวบ่
ใหญ่โพดเนาะ
พอดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
สบายดีพี่น้อง
เอามาพี่น้อง
เบิดกูกูกูคน
แม่เจ้าบ่ยุบนะคะเจ้าว่าแม่
มากินตำ
เด้อมาเด้อ
อยู่
ยุบ
ตัวนี้นะของข่อยนี่ลูกสิ้นป่า
โอ้ยแสบเด้
มันแม่ป้า
เขามาแม่เฒ่าเขามา
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเที่ยง
ตำบักห้องเจ้
หรือข้าวบ่ายยังบ่จักสัก
มาแม่ปะ
กิน
อืม
โอ้โห
โหดโพผลึกพะโลอ่านเบิดเด้อพักนะ
สบายดีพี่น้องเอ้ยมากินตำหงมาเด้อมาเด้อ กินตำหงน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
อีหลาบอกกินวะลูก
แซ่บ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 
เพชรนะซ้ายลุงบ่ได้ใส่หลาย
อืม
เบิ่งผู้ลังคนกินผักพี่น้องเฮาน่ะ สิไปสดน้ำอยู่จักคำพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮากะกิน กินอันยังเกาะกิน เพอบ่แม่นเพอต้มมาม่าต้มอิหยังเกาะเส้นอิหยังก็ทำเส้นร่อนบ่ บ่แม่นเส้นร่อนอิหยังเกาะเส้นหมี่
เดี๋ยวจะเล็ก
เออ เอาตะข่างเขาลูกหล่ะ เอาข่างค่ะเออ เอาจะไม่ดีพ่อแม่พี่น้อง
ขอติดมือโอ้ได้บ้านดี
ไม่ใช้พักหนอกออกให้ลุงพี่พี่เอาทางนี้ ออกไปให้ลุง
แท้เท่
ตัวนี้เลยเนาะ
เอาขึ้นโลดล่างเลยเอาขึ้นโลด
อืม นี่นะพักบัวละผ้าไอ้วาง
ซื้อกระเทินกูบอก
เอาพักหนอก อืมเอาอยากเข้าไป แซ่บหมดจอพี่น้องเลย อืมพอกินอยู่ พอกินอยู่ ไม่ชอบอะไรจางอย่างมันอยากออกเข้มนะ เรื่องนวดนะบอกให้ว่า น้องมาพี่น้องมา
มาพี่
มาปั้นท่านอย่าลูกเอาคุณยาลูก
ปรุงสะอาดเลยใส่ยาดอก
บ่ต้องปั้นใส่อืม
กินขี้ตีนตัวเองเหรอ
อืม
มีอ่อนมันเดียว
มาในหน้าเขา ที่เขาป่าบ่ทำอันนี้มันกินเหนียว
ปู ปูมาทำไมอีแม่ จักเราเห็นยังละจีป่าบ่ ก็สิมาข่าวน้ำล้างดอกอีแม่นะ
มันเหนียวกินบ่ได้ทำ
ด้วยที่ตาย
ซิมน้ำข้าวเท่านั้นแหละพี่น้อง
ย่างอยู่หน่อยหนึง
มาจันหัว
แต่ก็ดื้อ
อืมมะเขือนะจะมาเป็นตาแสบเถอะบ่
สื่อน้ำใจก่อน
จะสดเป็นหมากหรือเตะบางนะ
มันคือบุษนะคือบุษน้ำกูแถมมึงไปซื้อน้ำไผ่
อื
เอาก็ห้องใช่อยู่
ม เอามึงดูหามะเขือนะจักบาท
เลยแก้มห้องใช่อยู่
มะเขือเอิกปลาอ่าสิเอาจักหมากอะไรนะ
เออได้ยินแต่หอนมากินตำหงน้ำเขาเด้อ
ไม่ได้ตั้ง
สามหมาก
ชื่ออะไรก็ห้องอ่ะ
มันออกสมๆมะเขือเอิกนะพี่น้อง
อืมมันได้ยิน
จะเป็นเงินอะไร
ออกสมๆ
สื่อยังเอามาตำเลยสั่น หน่วยกุ้งนะ
ไปซื้อน้ำเขาสองหน่วยหาพัน บางครั้งไปซื้อ
แต่ หาไปซื้อในร่องหาก็ห้องนะแล้วมันก็เลยไปซื้อนี่
ตื่นมาก่อน
เอามือบอกเรื่องของหน้าเหรอ
แจ่วเด้นั่นนั่นงุ่มอยู่หั่นนะแม่
เรื่องของหน้าเรื่องของต้นยางมาแล้ว มันอยู่นี่เลย
แทนเอ้ยเห็นยังแทน แทนเอ้ย มามามาอยู่น้ำยามาให้เขากินมา
เลือก เลือกขนมเหรอ
กินไปตาสั่ง
แซ่บแซ่บพี่น้อง ว้าย
น้ำตาลลาย
อืม
อืม
อ่ะนั่งนั่งนั่งใกล้พนมนี่ล่ะ
ป่าเราบ่หมักเนาะ
หืนเลยแท้เด้อหืนเด้ กอกป้าจะดอกไหน อืมอืมอืมหืน
เขาหมักเปรี้ยวหวานเขา
เออ เออ
พักดอกใหญ่หมด
อืม
อืมมาปลูกอยู่ในสวนเฮาน่ะมันจะเอามาแต่ไสวะมึงดู
หัวหน่อยเขาปลูก
เอามาแต่ไสวะ ผักหนอก
เงินบ่ฮิตมันเลยค่ะ
เพื่อนว่าบอยบ่
เงินบ่ฮิตก็มีอยู่
ลืมแล้ว เย็นกูคุดนะหันแหละ
เนี่ย
เฮิงเติบแหละ มันออกร้ายเลยแต่ว่าหามหาม รสชาติเป็นไงบ้างเฮาก็บ่เคยกินจักเทื่อ
กินมา
เพื่อนเพื่อนบ่
อืม แก้ทำใน
เป็นอย่าง
ผักหนอกอันนี้แม่
เป็นเนี่ยฉาย
เฮาบ่กินเฮาเอามาปลูกอยู่เอาในสวนเฮาน่ะนี่น่ะพี่มานั่งพี่แม่มานั่งทำบักฮามพี่
ว่าเอา
เอาข้างเขาลูก
ว่าเอามา
เพื่อน
ว่าเอามาแต่ใช้หรอก
เฮาว่าเฮาเอามาแต่เฮือนนั่นบ้านโนนสูง
มันไม่ใหญ่ทุ่ม เพื่อนนะนะ เพื่อนไม่ใหญ่เขาอีจอยก็มี
ไปลูกหลาน น้าพามันตอนนั้นอยู่ เลย
เนื้อป้าเขาก็มาเลย
เลย ใช่สติ๊กนี่ อาจกมานี่ครับทางย่างอยู่รอบเงินนี่ก็ได้
โต๊ะโต๊ะคุกแล้วมั้ง
ย่างอยู่นี่ก็บ่หลาย
อย่าแหมบติลูกเสือเปื้อนบ่เลยนะ
อาหารเฮาแห้งแซ่บพี่น้อง
อึ๊บอืม
มามาพี่น้องเอาข้าวเที่ยงน้ำกัน
เสียงปลาขึ้นกันเหม็น
ฮะ
เขาเที่ยงนะใช่เกาะ
เหม็นปลาเน่า
สิค่ำยังชื่อว่าสิเที่ยง อ่ะเที่ยงกะเที่ยงค่ะ
มันพังมันเที่ยงมันบ่าย
ชิมนะ
อ่ะเที่ยงกะเที่ยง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 กะเที่ยง
มันขี้โผมันเน่า
หึนเด
ปลา
โผ้ปลานะ โหปลาตายมาแต่น้ำทางผมเนาะ ติดซื้อมานะ
เหม็นขี้โผ
หาที่พันเด็กเก้าโต
เออ
ไม่ว่าจะกินมันหวานแห่งเป็นหวัดนะ
เอาให้กินแก้ให้ไป กูกินอยู่นี่
ไปแล้ว
กินทำผมเข้าปาก
บ้ามันสิปิดแต่ใดฮ้อนหาฮ้อน
ผม ผมเข้าปาก
ฮ้อนฮ้อนมาปิดพัดลมอีนายอันนี้
อันนี้จะอยากมันหนังน้ำล้างเออ
ยังไง
น้ำมันขึ้นเนาะ
ตาติงหน่อยตะติงหน่อยติงหน่อยติงหน่อย
แห้งไว้ค่ะ
เป็นไรป่ะ
อะไรไม่เข้ม
อะหยัง ปลาแดกเค็มบ่
เดี๋ยวปรุง
คือละ
จากแล้วเบิ่งอาหารปากมึงนะ
ใส่เกลืออยู่บ่
ประเดี๋ยวปรุงเลยสั่งกันแหละกับอันต้มเอา
กูกินกำลังเอง
อย่าปากอย่ากิน เอาจื้อจึงจื้อจึงจื้อจึงจื้อ
เดี๋ยวเขาจะ
โอ้บังห้ามสิขี่บ่ ห้ามสิขี่รถบ่ เบิ่ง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 
แล้วหมักถั่ว
อืมเหม็นเด้
แล้วก็ขาไก่ขาปลาไปเท่า
ไป
ออกไปมันไผ่
อ่ะนั่งลงลูกนั่งลง นั่งนั่ง เออ นั่งยับเขาอีก ย่าสิเบิ่งอันนี้
ปลาผู้
ลาเลยเด้อพี่น้องบ้านนี้คลิปหน้าพอกันใหม่
ปลาแบบต้องใส่
ดีแม่สุขุสุขคนพี่น้องเอ้ย
ต้องขับยาแล้ว
หามนั่งดีๆลูกแทน ความสุโศกป้ากลับมาบัดนี้บ่เห็นหมักอันนะพ่อหน่วย
มาเกือคน
หมักเครือโคตรหมักเครือเอิกพี่น้อง
เห็นแล้วใส่โหลดมันกิน
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณสุขกำลังใจพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสบายดี
เนี่ยผ่าเลย